ใครอยากทานก็ลองทำดูนะครับ เพราะว่าทำไม่ยากครับ ก็ต้มไข่นะครับ แล้วก็ ทำเตรียมเครื่องแกงก็เท่านั้นเองครับทำง่ายๆนะครับผมเป็นอะไรที่ขั้นตอนแบบ ไม่ยากเลยนะครับผม วันนี้เป็นคลิปไม่มีเสียงนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อขอบคุณนะครับ ก็อันนี้เป็นแกง ไข่สูตรพม่านะครับ ซึ่งแต่ละ ที่ก็จะ มีการใส่เครื่องปรุงต่างกันไป แต่ก็ไม่มากนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆก็จะมีเป็นคล้ายๆผงวัชลาผงผงขมิ้นนะครับ ที่เป็นสีเหลืองจะทำให้มีรสชาติน่าทานมากขึ้นนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ